ต่อไปธกสนะครับธกสของ วันที่สิบหกนะครับ เป็นวิ่งรูดศูนย์ เม็ดเดียวเลยพี่น้อง แขนแฉนคือ แปดศูนย์เก้า นะครับ ตัวเจาะก็สามหางศูนย์ แปดศูนย์เก้าและ แปดเก้า บนรางไปกับ อันนี้คือธกส นะครับตามนี้ งุมหน้างุมตาไหมเขาวางใดส่งสติ๊กเกอร์เอามือปิดหน้าหมายความว่าไม่อยากดูใช่ไหมคุณอะไร ดูลงชัยอาจารย์บล็อกนะถ้าถ้าเม้นอย่างนี้คือไม่อยากดูใช่ไหม ใส่เสื้อเหลืองๆอ่ะบล็อก แสดงว่าไม่อยากดูเลย ใช่ไหม ใครใครยังไม่เคยเห็นจริงๆถามจริงๆไม่เคยเห็นรัฐบาลไฟฟ้าเลยเนาะ นะ รัฐบาลไฟฟ้านะอาจารย์ให้ตัววิ่งนะครับตัววิ่งน่าน่าจะนะ งวดที่แล้วเรา ให้ศูนย์หนึ่งนะครับเด่นศูนย์หนึ่งศูนย์คือบนหนึ่งคือล่างอาจารย์ก็จะบอกแต่เป็นหลัก ล่างมานะครับล่างมาคือหนึ่งเพราะจากสถิติเมียสิบงวดมันมาบนอยู่แปดงวดมาล่างอยู่สองงวดและงวดเมื่อกี้เป็นงวดที่สามที่มาล่างนะครับอันนี้คือ ของเอ่อ ของวันที่หนึ่ง และวันที่สิบหกเนาะเดี๋ยว อาจารย์ให้ห้ากับหกนะพี่น้อง มักตัวใดระหว่างห้าและหก <laughs> นะเดี๋ยวอาจารย์จะพูดให้ฟังเด่นห้าเด่นหกมันตรงกับอายุของอาจารย์อาจารย์เกิดพรุ่งนี้แหละ ในรอบปกติมันจะไม่ตรงวันด้วยเนาะเพราะอาจารย์เกิดวันอังคารไงวันที่สิบสอง และพรุ่งนี้มันเป็นวันอังคารนะสี่ปีมันจะมาครบรอบของมันพอดีสี่ปีมันจะมาตรงวันอังคาร นะเกิดวันที่สิบอังคารที่สิบสองกันยายนสองห้าหนึ่งศูนย์ บางคนกับเสียดอกอียังคนหาสิบหกปีแล้วคือ ว่าเถ่าคนนั้นในบ้านเขาคือเขียวว่ามีฟันว่ามี อ่าประมาณนี้ไหมพี่น้องก็เลย เดี๋ยวจะให้ดูไหมก็ชอบในอายุตัวเองไหมพี่น้องเดี๋ยวจะให้ดูลอตเตอรี่เดี๋ยวจะมาให้ดูใบชุดใบฟ้า เดี๋ยว เดี๋ยวจะไล่ดูกัน อาจารย์ชอบ <laughs> เพราะมันเป็นความรู้สึกไงมันว่าหัว มันเราทำบุญไหม เพราะไล่มา มา ทำไอ้ลงทานทำไอ้ ศาลาทำถนนเข้าวัดเดี๋ยวจะเราจะเดี๋ยวจะเอาพศแล้วก็ เดี๋ยวนะจะไล่ให้ดูทีละตัวมันไล่ด้วยพี่น้องเออ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะ มันมันอยู่ต่างจังหวัดมันสิได้สูงสุดคือชุดสามใบไง หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามชุด สี่ชุดห้าชุดเด้อพี่น้องอันนี้คืออายุตัวของมันตรงกับเลขเด็ด เห็นว่าอันนี้คืออายุ มักแบบที่ <laughs> ส่วนพศ หนึ่งศูนย์แต่ว่ามันกับซื้อไว้ซื้อดอกมันเกี่ยว ถามว่ามักบอมันกับ เกี่ยวกับตัวเองเนี่ยมักเมดนะครับก็เอาไปเล่นทางอื่นอันนี้คือพศ ส่วนวันวันก็ไปเล่นไอ้นั่นแต่ว่าไอ้ลอตเตอรี่ก็สิบ่เน้นปานใด อันนี้คือวันเกิด ส่วน เดี๋ยวในชุด ใบฟ้าเดี๋ยวก็จะให้ให้ไปตามไอ้ ตามตัวเด่นเนาะ ว่าอาจารย์เด่นตัวไหนทุกคนพิมพ์รัฐบาลจะให้แล้วก็มาดู อันนี้ โอ้นี้ชุดนี้ก็มีตัวนี้ วันเกิดไหม วันเกิดก็มีอะไรอยู่นี่ได้หาใบก็มี <laughs> อันนี้คือวันเกิด ซื้อลายอยู่ เจ็ดแปดเก้าอันนี้อันนี้อันนี้คือทะเบียนรถ เกี่ยวกับตัวอาจารย์อาจารย์ซื้อหมดเลยพี่น้องทะเบียนรถ เจ็ดแปดเก้า งวดที่แล้วทะเบียนรถก็เจ็ดแปดพี่น้อง ให้โชค และให้รางวัลที่หนึ่งเจ็ดแปดเก้าวันที่สิบหกพฤศจิกายน ปีหกห้าที่ผ่านมานะออกพรรษา ออกพรรษาปุ๊บให้โชคเลยนะ น่าจะออกทีวีหลายช่องอยู่ที่อาจารย์ไปถวาย แก้บนประทัดหนึ่งแสนนัดที่วัดใหม่สี่หมื่นนะใครติดตามน่าจะรู้อยู่ นะนะได้เห็นเงินล้านนะ เอาพิมพ์รัฐบาลไฟฟ้าพี่น้องเดี๋ยวจะที่นะ ประจำงวดวันที่สิบหกกันยาเนาะครับตามนี้ เด่นห้าเด่นหกนะ มีอยู่สามหางห้าก็สามหางหกก็มีอยู่สามหาง สังเกตนะครับดูสังเกตเลขสามตัวนะอาจารย์เน้น นะครับไปตามนั้น เลขสามตัว เอ้าก็แม็กใส่กันหมด <laughs> โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูลอตเตอรี่อ่ะตามนี้ จำเด้อเลขไทยเลขสามตัว ไปซื้ออยู่ตลาดเขาซื้อเขาแม็กใส่กันเดี๋ยวจะขอขอดูลอตเตอรี่เนาะ เมื่อกี้ เขาแม็กใส่กันตัวนี้ ห้าแปดเนาะ ห้าแปดไม่ใช่ไหมทุกคน ห้าแปดห้าเก้าประมาณนั้นเนาะหกแปดเก้า อันนี้ ไม่ได้ลักลอยอ่า ห้าแปดห้าเก้า ประมาณนั้นหกแปดหกเก้า ชุดละห้าใบเจ็ดร้อยแพงอยู่ <laughs> อยู่บ้านเฮามันแพงถ้าไปซื้ออยู่แถวสนามบินน้ำก็อยู่ประมาณห้าร้อย ห้าร้อยยี่สิบประมาณ ว่าเกินนี้ ห้าแปดหกแปด มาแบบนี้ นั่นแหละ หกเก้าเอาอยู่ใส่อีกบัดนี้อยู่ในกระเป๋า เอามาบ่หมด หกเก้าก็รู้ว่าซื้อเยอะอยู่นะไม่รู้อยู่ในกระเป๋ากางเกงหรือกระเป๋าไหนอีกเนาะเอาประมาณนั้นแหละก็ตามเลขท้ายเลขสามตัวนะพี่น้อง ตามเลขท้ายเลขสามตัว เน้นห้าแปดห้าเก้าหกแปดหกเก้า หลักร้อยคือเจ็ดนะครับแต่ละลอตเตอรี่มันหาบ่ได้หรอกหลักร้อยอยู่อยู่ต่างจังหวัด แต่สองตัวก็หายากนะเอาประมาณนี้เลย นะครับลอง แต่ทุกอย่างก็จะซื้อทุกหางเด้ ไอ้เขาเรียกว่าอันนั้น <laughs> มันเบาว่าไรเนาะอ่ะ ไตบาดาล ซื้อนะถ้ามัน อันนี้ก็ถือว่ามันเป็นล่างได้เนาะเราก็ไม่ต้องซื้อล่างนะนะลอตเตอรี่ถ้าออกล่างก็คือล่างก็ถือว่าเป็นเลขล่างถ้าออกบนก็ไม่ได้ตาม เราก็ไปเล่นอันนั้นบนนั่นสี่ไหมจะเล่นแบบนี้ นะครับ นั่งลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเลขวิ่งเนาะพี่น้อง มันมาสิบเอ็ดงวดนะมันก็อยู่ในตัวเด่นนั่นแหละนะอาจารย์ก็เลยชอบห้าหกว่ามันตรงกับอายุไหมก็ล่องมาก็ล่องวิ่งอาจารย์ก็ต้องวิ่งแล้ว ในใจมักห้าดิถ้าวิ่งห้าบนหกล่าง เนี่ยวิ่งห้าบนหกล่าง ไม่ลิ้นไหลดอกไว้ตัวตัวละหาพัน <laughs> นะครับ บนมันน่าจะได้อยู่บาทเอ่อละสามจุดสองล่างในบาทละ สี่จุดสองก็โอเคอยู่ดอก พอวิ่งมันมันได้ตลอดเอ้ยเห็นมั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 นมาก็เออมันมาแล้ว น่าแล้วน่าจะเล่นไหมอาจารย์ก็เล่นเล่นเล่นตั้งแต่ช่วงที่มันมาหกหกล่างหกบนตั้งแต่นั้นนะหกบนมันมาหลักร้อยหกล่างมันมาหลัก มันมาไอ้ล่างไงงวดนั้นอาจารย์ได้สองเด้ง นะครับก็เล่นมาจากนั้นมา เห็นมันมันเง่ามันเง่ามันเง่ามาสิบเอ็ดงวดแล้วอันทับงวดนี้เป็นงวดที่สิบสอง ก็เลยเอาแบบไม่ต้องไปรอว่า จ่ายครึ่งไม่จ่ายครึ่งอั้นไม่อั้นมาก็เลย ก็เล่นไปตามนั้นนะพี่น้องมีร้อยก็เล่นร้อยร้อยสองร้อยไปก็เลยตัววิ่งไง ก็ให้ได้ ขากับเขาเนาะว่าต้องไปรอโอ้ยอั้นอั้นเลขวิ่งเนี่ยเล่นจนไปถึงก่อนหวยจะออกอยู่ใบ โมงใบสองใบสามเขาก็หลับอยู่ดิแต่ซ้ำเก่าไหม ให้เราอยู่ยังครับโอ้ยจบแล้ว <laughs> ให้ไปถ้าให้ไทยแล้วไม่ต้องไปถามหน่อยลาวหรอกจบแล้วนะพี่น้องจบแล้วจะจะสิ้นสุดการไล่เลยดิ นะครับ นะสติของอาจารย์ก็จะไล่มาจากนะถ้ามาถึงรัฐบาลแล้วไม่ต้องไปถามมาลาวหรอก นะครับประมาณนี้แหละพ่อแล้วนะครับเนาะลองเอาไป มีความมั่นใจด้วยพี่น้องว่ามาทำบุญใหญ่ไหม มาทำบุญใหญ่พรุ่งนี้ก็จะไปทำทำใหญ่อีกเพราะมันตรงวันเกิดนะ นะครบรอบวันเกิดนะลอง มาทำบุญทีไรมันเงินแสนเข้ากระเป๋าทุกทีไหมก็เลยเลย เล่นมักเลขวิ่งเอา ลอตเตอรี่ก็ไม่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 หนักเท่าไหร่หรอกงวดนี้มันอยู่ต่างจังหวัด ราคามันค่อนข้างแพง เจ็ดร้อยแปดร้อย ห้าใบ ส่วนมากไม่มีห้ามีแต่สามใบสองใบ มันไม่คุ้มกับการลงทุนถ้าถูกสองตัวล่างไหม ใบละร้อยมันได้พันกว่าบาทรางวัลละสองพันไหม เงินบ่ ถ้าเงินร้อยหนึ่งเราไปซื้อไอ้นั่นมันได้เท่าไหร่แล้ว ถึงเขาจะจ่ายครึ่งหนึ่งมันก็มันก็จะเยอะกว่าลอตเตอรี่ไหมอาจารย์คิดแบบนี้ไหมเออมันเป็นผลถ้าถูกรางวัลใหญ่มันก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้เด้ นะครับ ก็หวัง เลขท้ายสามตัว เลขข้างเคียงก็ ก็ยังโอเคเนาะ มาไม่ทันก็แช่ไปตัวคุณสมศรีแชร์แล้วก็ไปกอดูย้อนหลังถ้าสิ้นสุดแล้วไว้เห็นเด้อาจารย์ไม่ ไม่ย้อนหลังให้เด้พี่น้องมาหลายๆคนก็สิย้อนหลายๆคนว่าไรได้แล้วแล้วเด้นี่ นะ <laughs> แล้วแล้วนะครับอ่าแล้วแล้วนะ จะสิ้นสุดกันไล่เลยเด้นี่นะก็ นะครับประมาณนี้แหละนะครับ